ใครในที่นี้คิดว่าวิชาลูกเสือเป็นวิชาที่ไร้ประโยชน์บ้างคะแต่สำหรับฉันอะคือมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจมาก เพราะว่าฉันได้ไปต่างประเทศเพราะว่าวิชาลูกเสือนี่แหละทุกคนถ้าใครเคยดูคลิป TikTok ฉันผ่านๆมา จะเห็นรูปไวนิลเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู <laughs> คือฉันไม่ได้ทำเล่นๆนะคะทุกคน ฉันได้ไปประเทศอังกฤษจริงๆ เอาอันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไง ฉันถึงได้ไปเป็นลูกเสือโลกทำยังไงฉันถึงได้ไปประเทศอังกฤษ มันเริ่มจากที่ว่าโรงเรียนฉันอะเขาจะส่งออกเด็กไปต่างประเทศทุกปี อย่างเช่นบางปีส่งไปญี่ปุ่น บางปีส่งไปฟินแลนด์ ปีส่งไปอเมริกาอะไร feel นี้ใช่ไหม พอมาถึงรุ่นฉันเขาจะส่งไปที่ประเทศอังกฤษ ทุกคนคิดตามนะ โรงเรียนประจำอำเภอ มีโอกาสน้อยมากๆที่เราจะได้ไปประเทศอังกฤษ ถ้าจะต้องไปมันต้องไปในโครงการของลูกเสือเท่านั้น คือเราจะต้องไปสอบคัดเลือกจำไม่ได้ว่าเป็นหน่วยงานของอะไร เขามีเกณฑ์อยู่ว่าทุกโรงเรียนจะส่งได้โรงเรียนละ2คน แล้วทีเนี้ยมันจะต้องมีการคัดเลือกภายในโรงเรียนก่อนใช่ปะกูก็ไปคัดเลือกเลย กูอะไม่มีความรู้ด้านลูกเสือฮีแต่อะไรทั้งสิ้น แล้ววันนั้นที่ไปคัดเลือก แล้วชีก็จะมีแบบการสอบข้อเขียนแล้วก็การผูกเงื่อน กลัวข้อเขียนไม่ได้แน่นอนอยู่ละแต่ว่าเรื่องของการผูกเงื่อน ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอก เวลาไม่ยายให้กูมัดกระสอบเข่าหรือว่ามัดฟืนจังสิแหมฉันก็เอาเทคนิคจากตรงนี้แหละไปประยุกต์ใช้ในการสอบลูกเสือตอนนั้น ก็ผ่านไปได้ด้วยดี กูก็เป็นสองคนที่แบบได้เข้าไปสอบในกรุงเทพ พอถึงวันที่เราจะต้องมาสอบในกรุงเทพ อีดอกเด็กเยอะมากมันเป็นเรื่องของการสอบข้อกา สอบสัมภาษณ์เรื่องของลูกเสือด้วยความที่เราแบบเป็นคนพูดเก่งเฮฮาอะไร feel นี้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะต้องเอาความแอ๊บแมนอะมาอยู่ในตัวเราด้วย ไม่รู้ว่าทำยังไงผ่านเข้ารอบ 50 คนสุดท้ายตอนต่อมาเขาจะให้กางเต็นท์กับหุงข้าว มึงฟังนะ มันเป็นหม้อสนามอะทุกคน ถ้าใครเคยเรียนร.ด.ก็จะรู้นะว่าหม้อสนามมันเป็น feel ไหน แล้วก็กางเต็นท์อีดอกเต็นท์มันไม่ใช่เต็นท์แบบว่าสำเร็จรูปนะทุกคน มันคือเต็นท์ที่กางยากอะมึง get ปะ กูในตอนนั้นค่ะ ซึบชับซึบชับซึบชับ ปึ้ง 52 นาทีเสร็จก่อนเพื่อน ประกาศคะแนนออกมา ติดเป็นอันดับที่ 2 แต่ว่าการคัดเลือกยังไม่เสร็จค่ะทุกคนค่ะ แล้วเด็กที่ผ่านเข้ารอบจากการกางเต็นท์ใช่ไหม ก็จะต้องมาเข้าค่ายรวมกันทุกคน ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่ากรรมการคอยสอดส่องเราตลอดเวลาว่า อีนี่อยู่กับเพื่อนได้ไหม อีนี่ทำอะไรช่วยเพื่อนไหม อีนี่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมนั่นนู่นนี่ แล้วคือกูเป็นกระเทยอ่ะ กูจะต้องแบบว่าแอ๊บแมน 24 ชั่วโมง มึงต่อมตุนกูจะแตกกูพูดเลยตอนนั้นอ่ะ เป็น feel แบบอยู่ค่ายทหารนะมึง คือมันลำบากจริงนะ ตื่นก็แบบตื่นแต่เช้าเช้าน้ำก็ไม่ให้กูอาบ พอเข้าค่ายเสร็จปั๊บเขาก็จะให้นักเรียนทุกคนอ่ะแยกย้ายกลับไปจังหวัดของตัวเองนั่นนู่นนี่ ประมาณเดือน2เดือน เขาค่อยจะประกาศว่าใครได้ไปอังกฤษบ้าง ไม่รู้ว่าเขาประกาศยังไงตอนนั้นกูลืมละ เออ กูสอบติดกูได้ไปประเทศอังกฤษ ตอนนั้นดีใจมาก ก็เลยเป็นที่มาอีกหนึ่งฉายาของดิฉันว่าลูกเสือโลก เพราะว่าฉันได้ไปประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารเตรียมของนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยใช่ปะช่วงนั้นอะที่บ้านกูแบบไม่ได้มีตังค์มึง อีดอกพูดแล้วเศร้าเนาะ คือแม่ฉันอะไม่มีงานทำพ่อฉันก็ไม่ได้ส่งฉันเนาะตอนนั้นเนาะ เกือบจะไม่ได้ไปแล้วตอนนั้นเพราะว่าแบบมีปัญหาเรื่องเงินมากๆ แล้วแบบหลับบริจาคทุกอย่างอะได้มาทั้งหมด 7,000 กูมีตังค์ 7,000 ไปอังกฤษมึง แล้วกระเป๋าเดินทางเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่น เราก็แบบไปยืมรุ่นพี่คนที่เคยไปต่างประเทศอ่ะ ก็ไปขอยืมเป้เขามา มันไม่ได้ใช่เป้ใหม่เลยนะทุกคน มันเป็นเป้เก่าๆเลย ตอนนั้นคือลำบากมา ก กูพูดเลยมันเป็นช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุดเลยจากนั้นก็ได้ไปอังกฤษแบบ feel feel ฟินฟินกลับมาแล้วนะคะสำหรับการเล่าเรื่องลูกเสือโลก คือตอนที่ไปอ่ะมันเป็นปี 2018 คือมันนานมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่ฉันเป็นเด็กน้อยอ่ะตอนนั้นไปประมาณ 2 อาทิตย์ คือตอนที่จะไปเราอยู่ที่ไทยใช่ไหมเราไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเพราะมันร้อน มันไม่ได้หนาวปานไหนไปสู่เข้าใจบอก็เลยคิดว่าเอ้ยอีดอกลงจากนู่นคงไม่หนาวอะไรหรอก landing ถึงอังกฤษปั๊บประตูเครื่องบินเปิดกูอยู่อย่างเงี้ยคือหนาวมาก แล้ววันแรกพี่เขาคือพากูไปเกาะเลย จะเป็นเกาะที่มีความสำคัญเกี่ยวกับลูกเสือ ลูกเสือ 20 คนแรกเกิดขึ้นที่เกาะนี้เขาก็พาไปเบิง แล้วความเหี้ยคืออะไรรู้ปะเด็กน้อยไทยเนาะเขาก็อยากนั่งเครื่องชันดาดฟ้า และสภาพอากาศประเทศอังกฤษคือมันไม่ได้เลยทุกคน อยู่ดีๆแดดออกใช่ไหมอ่ะอีกสัก30นาทีฝนตกอีดอกคือเหี้ยมากนะคะ ทุกคนค่ะพวกคุณนั่งอยู่บนดาดฟ้าเรือขากลับจากเกาะเนาะฝนห้ามลูกเสือไทยเปียกมอดหยอดเปียกซูอีอีดอก เสร็จแล้วเขาก็จะพาขี่กลับโรงแรมวันแรกเนาะ feel ชมเมืองชมอะไรทุกคนค่ะ ก็จะมีภาพแบบว่าเออเอามาฝากเพื่อนๆทุกคน ก็จะขึ้นตามนี้เลยจึ๊บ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 อ่ะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องเงิน ตอนนั้นสนิมมีตังค์7,000 บาท แลกออกมาได้ไม่กี่ปอนด์ทุกคนค่ะร้อยนิดๆมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มันใช้ไม่ได้เยอะเลย แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าทางกองลูกเสือเขาแบบว่ามีเบี้ยเลี้ยงให้เด็กน้อยวันละ10 ปอนด์เออมันก็ยังพอแบบว่าประทังชีวิตให้ฉันอยู่ต่อได้ฮอด2อาทิตย์3อาทิตย์อยู่อะไร feel นี่เนาะแล้วคือเราไปฟรีเราไม่ได้เสียอะไรเลยอะพอเรานอนที่ลอนดอนเสร็จแล้วใช่ไหมหนึ่งคืน ทีนี้เราจะไปเข้าค่าย มันว่าได้เป็น feel แบบว่าค่ายลูกเสือบ้านเฮาได้พี่น้อง เขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนไป แล้วก็แบบว่าแต่ละโซนก็จะมีชื่อประจำโซน พอไปถึงอะทางค่ายเขาไม่ได้มีเต็นท์ให้นะทุกคน คือเราต้องเอาเต็นท์อะขึ้นเครื่องบินมาจากไทย แล้วก็เอามากางที่นี่ พอกางเต็นท์เสร็จช่วงเย็นๆ พวกฉันก็มีแบบว่าการละเล่นไทยมาแลกเปลี่ยนมา exchange พวกฉันก็เลยมาเล่นโดดยาง <laughs> มาที่นี่ฝรั่งเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็ว่าขอโดดน้ำวิอะไรอะทำไมแบบน่าสนใจจังเลยค่ะก็มาต่อคิวเล่นน้ำซุ้มฉัน เล่นไปสักพักหนึ่งพวกฉันต้องเลิกเล่น เพราะว่าต้องเตรียมของไปเวทีกลาง แล้วที่นี่ซุมูฝรั่งเด็กหน่อยมันอยากเล่นต่อ มันไปเอาท่อ PVC แม่สัวท่อ PVC มาขึง แล้วก็กระโดดเล่นอีดอก ใจหนึ่งก็เอ็นดูน้องนะว่าน้องอะอยากเล่นตามพวกฉันแต่อีกใจหนึ่งก็คือมันแต่อยากหัวแม่สัวทีนี้ก็จะพูดถึงกิจกรรมในค่ายเนาะเราจะไม่ทำกิจกรรมซ้ำกันเลยสักอย่าง เป็น feel เวียนฐานอะทุกคนแต่ว่าเป็นฐานใหญ่มากเขาก็ไม่ได้strict นะว่าเราจะไปเข้าร่วมหรือว่าไม่เข้าร่วม กิจกรรมมันไม่ได้เป็น feel แบบว่าลูกเสือบ้านเฮาไม่เข้าใจป่ะทุกคนค่ะ คือมันดีอะทุกคนเดี๋ยวจะจับขึ้นรูป activity ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง บางวันก็จะมีแบบเล่นบ้านลม มีcraft ของ มีแบบว่าดู circus ดูตัวตลกอะไร feel เนี้ย แล้วสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดเลยก็คือ เดินทางไกลในเมือง คือเมืองที่เราไปเข้าค่ายมันคือเมืองนอริชเนาะ เขาอาจจะมีรูปปั้นกระต่ายเต็มเมืองเลย แล้วให้เราอะเดินหากระต่ายในเมือง คือฉันชอบกิจกรรมนี้มากที่สุด เออเราก็จะได้รู้ เราก็จะได้ดูเมืองแบบของประเทศเขาด้วย แล้วก็แบบว่าเดินหากระต่ายด้วยอะไร feel เนี้ยใช่ไหม แล้วฉันก็แบบว่าแอบไปเจอร้านพี่คนไทยนั่งขายส้มตำฉันก็แวะกินตำบักหุ่งเพราะว่า ไปอยู่หัน2 อาทิตย์บ่ได้กินตำบักหุ่งก็เลยไปกินตำบักหุ่งน้ำเหล้าคือกิจกรรมนี้มันดีจริงๆทุกคน ทุกคนจะเห็นรูปที่ฉันถือแคนใช่ไหม มันจะมีวันที่จะต้องโชว์ culture ของแต่ละประเทศใช่ปะถ้าพูดไปทุกคนอย่าตกใจนะ คือฉันอะเป่าแคนเป็น กูเป่าแคนได้มี talented มีความสามารถ ก็เลยเอาแคนไปนำไปเป่าให้ฝรั่งฟัง ฝรั่งก็ว้าว เขาก็อึ้งทึงเสียวน้ำฉันตอนนั้น ภูมิใจ ฉันเป่าแคนเป็นดีนะฉันเป็นกระเทยไทยบ้านก็เลยเห็นเป็นสุยาง พูดแล้วก็ตลกทุกคนอันเนี้ย คือตอนที่ไปใช่ไหม แคนฉันไม่สามารถโหลดใต้เครื่องได้ ฉันจะต้องถือขึ้นเครื่องไปด้วย และฉันต้องห่อแคนของฉันทุกคนค่ะ เข้าใจไหมแล้วทุกคนนึกสภาพทรงของแคนกระเทยสะพายแคนขึ้นเครื่องบิน แล้วพอไปถึงตมอังกฤษ กูเข้าตมไม่ได้ ตอนนั้นกูจำได้เลย <laughs> ให้อาจารย์มาคุยให้ แล้วเอาพูดก่อนนะว่าตอนไปอ่ะกูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยซ้ำพอไปถึงก็มาเลยตำรวจชีก็เอาแคนฉันไปกรีดออก สรุปว่าคือแคนกูนะคะ คือแคนนะคะทุกคนค่ะ และสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกวันจะมีคอนเสิร์ต คือถ้าเป็นของไทยอ่ะมันจะเป็นรอบกองไฟใช่ไหม แต่ว่าของอังกฤษชีเป็นคอนเสิร์ตอีดอก คือเป็นคอนเสิร์ตแบบ EDM 100%อ่ะทุกคนค่ะ ฉันกลับที่พัก5 ทุ่มทุกวัน เพราะว่าฉันจะต้องไปจอยคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆฝรั่ง แล้วความเลิศของค่ายเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่เวทีกลางอย่างเดียว ชีมีแบบว่าผับพร้อม แล้วผับอ่ะที่จัดในขอกหมากเกา <laughs> ก็จะมีผับแยกสำหรับอายุ 18 ปีขึ้นไป กับเด็กที่ยังไม่ถึง 18 ปี ก็จะเต้นแบบโยโยโยกันอะไร feel เนี้ยคือ joy มากตอนนั้นฉันจำได้ มันจะมีกระเทยอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่พัดโตดอก ชีเป็นกระเทยรุ่นพี่ฉัน ที่ชอบดิวผู้ชายกูอะอยากดิวนะ แต่ว่ากูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ตอนนั้น คืออันนี้เรื่องจริงนะคะ แบบว่าได้โกหกเลย ภาษาอังกฤษของฉันเท่ากับศูนย์แบบไม่ได้เลยจริงๆ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ฉันจะต้องเกาะนาง หรือไม่ก็ต้องเกาะเพื่อนอีกคนนึง เป็นชะนีตอนนี้เรียนมหิดล มึงตอนนั้นคือเสียดายมาก ถ้าตอนนั้นกูพูดภาษาอังกฤษได้นะ กูพูดเลยยังไงกูก็ได้ผัว เพราะว่ายายพัตโตะชอบพาฉันไปดิวผู้ชาย ฉันจะให้ดูรูปนะว่าฉันเคี้ยวแต่น้อยปันไหน ทุกคนดูเอาความเคียวยืนหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ก่อนกลับไทย 2 วันใช่ไหม เขาก็จะพาไปเที่ยวในเมือง เมืองนี้ไม่ใช่เมืองนอริชนะ ก็คือลอนดอน เขาก็จะพาไปดูบิ๊กเบนสะพานอย่างกับบ่หัวก็เลยไปถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เขาขึ้นเครื่องบินไปอ่ะเขาเป็นผู้ชายพออยู่ค่ายได้ประมาณ3 มื้อ4 มื้อกูโอ๊ตว่าไว้รีกูเลยแตกสาว พอเขาแตกสาวมาเขาก็สิมิแล้วก็จะมี texture ในการถ่ายรูปเปลี่ยนไป ชอบถ่ายรูปท่าแปลกๆมึงฉันก็ไปยืนถ่ายรูปตามสไตล์กระเทยแรงกระเทย fierce มึงเบิ่งทากูโพดอีฝรั่งวัยรุ่นแถวนั้นหัวเราะฉัน ฉันก็เลยด่านางเป็นภาษาไทย นั่นแหละมันก็จะมีอะไรประมาณนี้ เท่าที่จำได้นะ